สวัสดีครับ จากแบรนด์ WIBWUB hyper cleaning car นะครับ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับ เป็น Waterless Wash and Shine นะครับผม ตัวนี้นะครับจะเอาไว้สำหรับเช็ดฝุ่นทำความสะอาดคราบฝุ่นคราบเศษดินทั่วๆไปนะครับ ที่เกิดขึ้นระหว่างวันนะครับ อ่าผมให้ดูตัวอย่าง จะเป็นเศษฝุ่นหรือเศษดินที่ไม่หนักมากจนเกินไปนะครับ เอ่อตัว Waterless เนี่ยก็สามารถเคลียร์ได้เลยนะครับ โอเคครับ มาดูวิธีใช้งานกันนะครับ ตามคู่มือนะครับ เขาบอกว่าให้ผสมเป็น Quick Detailer นะครับ อัตราส่วนประมาณ หนึ่งต่อสิบหก นะครับ วันนี้ผมก็จะมีขวดน้ำนะครับ ผสมน้ำเปล่าไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะผสมตัว Waterless นะครับผม อัตราส่วนประมาณ หนึ่งต่อสิบหก ใช้เป็น Quick Detailer นะครับ ก็จะกะโดยประมาณนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ เต็มขวดพอดีเลยนะครับ น้ำยาตัว Waterless จะเป็นสูตร polymer แบบเข้มข้นนะครับ ซึ่งให้ความหล่อลื่นสูงนะครับ ขณะเช็ดเนี่ยจะแทบจะไม่เกิดรอยเลยนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะใช้เป็นผ้าขนแกะ ห้าร้อย จี เอส เอ็ม สีฟ้านะครับ ใช้คู่กับ Waterless นะครับผม โอเค หลักการคือฉีดไปยังพื้นผิวได้เลยนะครับ อ่ะ ให้ชุ่มพอประมาณนะครับ อ่ะ ตัวน้ำยาเนี่ยจะมีสาร polymer เวลาเราเช็ดเนี่ยครับ มันจะไม่เกิดรอยนะครับ วิธีการเช็ดนะครับ ผมจะพับเป็นสี่ส่วนแบบนี้ พับเป็นสี่ส่วน เพื่อให้เกิดหน้าของผ้าที่เราจะสามารถใช้งานได้เนี่ยทั้งหมด แปด หน้านะ จะทำให้ประหยัดผ้าได้เยอะนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ผมจะลองเช็ดแล้วนะครับ วิธีการเช็ดนะครับ ผมจะพยายามทำให้ทุกส่วนของผ้าเนี่ย อ่า ผมจะทำให้ทุกส่วนของผ้าเนี่ย ถูกพื้นผิวมากที่สุดนะครับ คือผมจะค่อยๆโค้งมือขึ้นเพื่อให้หน้าหน้าของผ้าเนี่ย โดนตัวรถมากที่สุดนะครับผม โอเคเห็นไหมครับ แล้วเวลาเช็ดเราจะรู้สึกลื่นนะครับ ไม่รู้สึกหนืดมือเลยนะครับผม อ่า จะประมาณนี้นะครับ แล้วผมจะกลับผ้าอีกด้านหนึ่ง ก็จะทำไล่ไปเรื่อยๆนะครับไหมครับนะครับ การใช้งานลื่นครับผม อ่ะ จะค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆครับ อันนี้ผมแนะนำนะ เวลา เวลาใช้กับรถทั้งคันอ่ะ ผมแนะนำให้ใช้ผ้าหลายๆผืนนะครับ ผ้าผืนเดียวไม่พอนะครับผม จริงๆมันพอนะ แต่ว่าฝุ่นมันจะสะสมแบบนี้ครับ มันจะสะสมแบบนี้ แล้วเวลาเราเอาไปเช็ดต่อเนี่ย มันเกิดรอยแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับผม อย่างนี้ไหมพอสะสมก็พยายามเปลี่ยนหน้าผ้าไปเรื่อยๆ อ่ะฮะ กลับแล้วครับ ฝุ่นแบบนี้นะครับ ถ้าใช้พวกไม้ปัดขนแกะอย่างเงี้ยไม่ออกนะ เพราะมันเป็นฝุ่นที่เริ่มมีการสะสมแล้วนะครับ ตัว Waterless ก็จะตอบโจทย์มาก แต่ว่าถ้าเป็นฝุ่นที่หนามากกว่านี้นะครับ เอ่อ เจ้าตัว Waterless ก็จะไม่เหมาะแล้ว ผมแนะนำว่าการล้างรถจะเหมาะสมที่สุดนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม ไหมออกลื่น และไม่เกิดสแครชบนพื้นผิวด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววิธีต่อมานะครับ ผมจะแนะนำเป็นวิธี Wash Solution นะครับ หรือวิธีที่เรียกว่า Rinseless นะครับ วิธีนี้จะใช้สำหรับล้างรถทั้งคันเลย นะครับ และใช้กับพวก คราบฝุ่นคราบดินที่เริ่มเกาะแน่นแล้วนะครับ โอเค วิธีการใช้จะผสมประมาณ หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบหก นะครับผม อันนี้ผมเตรียมน้ำเปล่าไว้แล้ว ผมก็จะผสมลงไป กะโดยประมาณฮะ อันนี้น่าจะพอ นะครับ น้ำยาจะเป็น polymer เข้มข้นนะ อ่ะ ผมจะผสมใส่ hand pump นะครับ แล้วก็สำหรับฉีด ขอ อ่ะ อ่ะ น่าจะได้ละ อ่ะ ทีนี้นะครับ ผมจะฉีดไปยังพื้นผิวเลย อ่ะ วิธีนี้จริงๆผมแนะนำถังน้ำเพื่อ ใช้สำหรับล้างฟองน้ำหรือล้างล้างผ้าในกรณีใช้วิธีนี้นะครับ จะช่วยลดการเกิดรอยได้เยอะนะครับ แต่ว่าเราจะใช้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ตัวหนึ่งนะครับผม โอเค ค่อยๆไล่ลงไป อือฮึ คือผ้าตัวนี้คือเตรียมเลอะแล้วฮะ หรือว่าในกรณีนี้คือ ทำให้ผ้าโซกก่อน โซกผ้าก่อนนะครับทำให้ผ้าชุ่มนิดนึง อ่ะ เอาค่อยๆไล่ครับ เดี๋ยวจะใช้ผ้าอีกตัวหนึ่งในการเช็ดแห้งแล้วก็เก็บเก็บคราบที่เหลือนะครับผม นะออกเลย ลื่น ฝุ่นติดอย่างเงี้ยครับ ผมก็เปลี่ยนหน้าผ้า คือไม่ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงผ้าเลยนะ ผมแนะนำว่าให้ใช้ผ้า หลายๆผืนเลยนะครับ ไม่งั้นผิวรถมีโอกาสเกิดรอยได้นะครับผม อ่ะทีนี้ผมจะพอพอเคลียร์พื้นผิวแล้ว ผมจะใช้ผ้าสำหรับเช็ดแห้งเนี่ย ในการ เช็ดซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันพื้นผิวมันแห้งสนิทนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวและการใช้งานเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับ